สวัสดีครับ ผมพัชระเหลี่ยมเจริญครับ หรือว่าชาวบ้านแถวนี้ เรียกผมว่าโกนัน คือผมเดิมทีประกอบอาชีพเกี่ยวกับ รถยนต์ นะครับโดยเปิด ชื่อร้านว่าเจริญกิจคาแคร์ แต่ด้วยความ เราเป็นหัวใจเกษตร เราก็ต้อง ทำตามที่เราคิดและฝันไว้ ก็เริ่มทำนา วัตถุประสงค์ทำนาแรกๆเลยครับ เพื่อจะปลูกทานเอง เพราะเราซื้อข้าวกินตอนนั้นมันก็ยังไงอย่างที่เรารู้กันอยู่ปัจจุบันนี้ เกษตรสมัยนี้พึ่งพาเคมีทั้งนั้นครับทั้งหมดพื้นที่ที่นี่นะครับหกสิบไร่เนี่ย หน้ากว้างประมาณเก้าสิบเมตร ความยาวประมาณหนึ่งกิโลกับสองร้อยเมตรถัดจากโรงสีข้าวก็จะเป็นผักสวนครัวประมาณอีกสองงานถัดจากผักสวนครัวมาก็จะเป็นสระลูกเล็กถัดจากแปลงสวนครัวมานะครับจะเป็นแปลงมะนาวถัดจากแปลงมะนาวมาก็จะเป็นสวนมะม่วงถัดจากนี้มาก็จะเป็นส้มโอถัดจากส้มโอมาก็จะเป็นขนุนทองประเสริฐกับเพชรดำรงอีกสี่สิบต้น ถัดจากขนุนมาตรงนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนประมาณหนึ่งไร่ถัดจากทุเรียนมาก็จะเป็นสวนป่าประมาณหนึ่ง หนึ่งไร่ครึ่งนะครับถัดจากสวนป่ามาก็จะเป็นสวนอินทผลัมประมาณไร่ครึ่งเกือบสองไร่นะครับถัดจากแปลง ของ อินทผลัมแล้วก็จะเป็นมังคุดกับเงาะประมาณหนึ่งไร่ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงองุ่น นะครับโรงองุ่นใช้เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ ติดกับสระน้ำ ขนาดใหญ่ประมาณ เก้าไร่ นะครับซึ่งตรงนี้ จะเป็น ไฮไลท์ของเรา นะครับสวนองุ่นอยู่ริมสระน้ำถัดจากสวนองุ่นมาประมาณสองงานถึงสามงานก็จะเป็นจุดแคมปิ้งในอนาคตทั้งหมดความยาวหนึ่งกิโลกับสองร้อยเมตรประมาณนี้ครับ พอหลังจากทำข้าวเสร็จ ก็คุยกับลูกๆนะครับทางครอบครัวว่าเออเรา เรามันหัวใจเกษตรแล้วเนี่ย ทำเกษตรอย่างเดียวเนี่ยเราจะพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรให้เลี้ยงชีพได้อย่างไร ก็เริ่มศึกษาเรื่องผลไม้รากไม้ต่างๆจนสุดท้ายแล้ว มีอยู่วันหนึ่งลูกสาว ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วซื้อองุ่นกลับมาฝากป้าป้ามาม่า ก็มาให้เราทานดูมีความรู้สึกองุ่นเขาอร่อย ทานเสร็จเรียบร้อยเสร็จจนเรียบร้อยหมดก็ถามลูกลูกก็บอกว่าป้ารู้ไหม ยี่ห้อนี้ยี่ห้อพันไซมัดคัด กิโลนึงเกือบ สองพัน บาท อ้าว ไอ้ที่เรากินไปอ่ะ เป็นพันบาทเลยเหรอ โอ้โหก็บอกเอ๊ะองุ่นมันวิเศษวิโสขนาดไหนถึง ขนาดนี้ ก็เลยมีความคิดเอ๊ะถ้าเรามีที่ว่างอยู่นะครับเนี่ย ข้างสระน้ำผมเนี่ย มีที่ว่างอยู่มาหนึ่งไร่เนี่ย มันน่าจะทำได้นะเพราะเราพิสูจน์มาจากการทำนาข้าวแล้วไงครับว่าคุณภาพดินมันดีขึ้น เราก็ก๊อปปี้มาจากญี่ปุ่นเลยโครงสร้างเราก็ทำจากไม้ไผ่ ประกอบขึ้นกับเสาไม้เก่าๆนะครับซึ่งเลียนแบบญี่ปุ่นมา ก็ลงสามสายพันธุ์ นะครับ พันธุ์แรกก็คือไซมัสคัตพันธุ์สองก็คือแบ็กโอปอและพันธุ์ที่สามก็คือแบ็กควีนปัจจุบันนี้อายุประมาณปีครึ่ง ผลผลิตออกมาได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ก็เลยคิดว่าในอนาคตต่อมต้องต่อยอดไปว่า ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นผลหมากรากไม้เนี่ยให้มีประจำปี ซึ่งในอนาคต เจ เค Farm ของเราเนี่ยจะพัฒนาไป ภายใต้สโลแกนนะครับ นอนบ้านดิน กินข้าวกล้อง ท่องประวัติศาสตร์แล้วก็ตักบาตรพระเดินหน ช่องทางในการติดต่อนะครับคือ ใน Facebook ของเราเนี่ยใช้ชื่อว่า เจ เค Farm สุโขทัยแล้วก็เบอร์ส่วนตัวของผมนะครับติดต่อผมน่าจะสะดวกนะครับคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 หก หก สอง ห้า เรียกง่ายใช้คล่องครับได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ